จุบันผมเป็น Solution Architect อยู่ที่บริษัท Xtremax Thailand เนาะก็ทาง Xtremax ครับก็เป็น Solution Provider ที่มาช่วยลูกค้าในการ ทำ Solution ตั้งแต่เรื่องของการทำ Cloud Migration เรื่อง Data Platform ไปจนถึงเรื่องการ implement Generative AI เลยเนาะก็ทางเราก็มี Service แล้วก็ Experience ในการ ทดลองแล้วก็ implement Service ต่างๆ พวกนี้ครับมาค่อนข้างเป็นเวลา ยาวนานเหมือนกัน มี portfolio ที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะก็วันนี้ครับก็จะมาชวนทุกท่าน คุยในเรื่องของการ develop AI ที่ค่อนข้างมีความเป็นกลางเนาะโดยเพราะว่า มันถ้า AI ของเราไม่เป็นกลางครับมันก็ทำงานได้อย่างไม่ถูกต้องเนาะ ครับก็ session นี้จะค่อนข้างสบายๆไม่ค่อยมีความ เทคนิคมากนักก็จะเป็นใน theory ซะส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวมาหาคำตอบร่วมกันนะครับ โอเค ทุกครั้งที่นึกถึง AI ในทุกวันนี้ครับ มันจะมีประโยคนึงที่ผม นึกถึงโดยเป็นประโยคที่เฮนรี่เดวิดโธโรที่เป็น นักเขียนชาวอเมริกันแล้วกันเขาเคยพูดไว้ว่า เมื่อไหร่ที่ เรา มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเนี่ยครับ เรามักจะ ลืมสิ่งที่เราเคยรู้และเรียนรู้วิธีใหม่ๆ ในการใช้ชีวิต ประจำวันเนาะซึ่งผมมองว่าประโยคนี้มันจริงกับ AI ในทุกๆวันนี้มากๆเลย เพราะว่า ยกตัวอย่างครับ เมื่อก่อนถ้าเกิดเราสงสัยในเรื่องอะไรบางอย่าง เราก็ถาม Google ถูกไหม หรือว่าถ้าเกิดเราเป็น developer ครับแล้วมีเราเขียนโค้ดเจอบั๊กอย่างเงี้ยเราก็เข้า Stack Overflow เป็นต้น แต่ทุกวันนี้ถามว่าถ้าเกิดเรา สงสัยหรือว่าเจอคำถามอะไรต่างๆเนี่ยเราเลือกที่จะทำอะไร แน่นอนว่าอันดับแรก ๆ เลยนะ เราก็เลือกที่จะถามแชทเนาะถาม Chat GPT ว่าเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยจะแก้ไขปัญหายังไง หรือว่าเอาไม่ต้องเรื่องไกลตัวขนาดนั้นก็ได้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นว่า เย็นนี้กินอะไรดี เราอาจจะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแบบถามเพื่อน หรือว่าถามญาติพี่น้องว่าเย็นนี้กินอะไรดีเนาะแต่ทุกวันนี้ถามผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงที่เลือกที่จะถามแชทให้แชทช่วยเลือกให้ว่าเย็นนี้กินอะไรดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ทุกๆวันนี้ AI มันเข้ามามีผลกับชีวิตประจำวันของเรามาก ๆ เลย ก็ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมก็อยากจะเล่านิดนึงว่าไทม์ไลน์ในการเจริญเติบโตของ AI มันเป็นยังไงเนาะก็ ในปี 2015 ที่ผ่านมาครับ มันอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเห็นข่าวที่ค่อนข้างจะดังมากๆว่ามันมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่สามารถเอาชนะ ผู้เล่นหมากล้อมหรือว่าเกมโกะเนี่ยครับ ในการแข่งขันได้เนาะซึ่งไอ้ตัวนั้นอาจจะคุ้นๆชื่อว่าชื่อ AlphaGo คือตอนนั้นน่ะGoogle เนี่ยครับก็ develop ตัว tool ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็น single purpose เพื่อที่จะเล่นเกมหมากล้อมเท่านั้น เนาะ ต่อจากนั้นในปี 2020 เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เราอาจจะได้ยินชื่อของ OpenAI กับชื่อของ GPT ที่เขาถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้มีความสามารถในการเข้าใจแล้วก็ generate text ขึ้นมาได้ ต่อมาในปี 2022 ครับ เป็นปีแรกที่เรียกว่าเป็นปีเดบิวต์ของ ChatGPT เลยแล้วกันที่เราเริ่มได้ยินการมีตัวตนของ ChatGPT เนาะแล้วก็อาจจะมีผู้คนบางส่วนสาธารณชนบางส่วนเนี่ยที่ได้มีโอกาสได้ใช้งานของ ChatGPT ละ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับ AI อ่ะมันถูกในอดีตเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์กับ single purpose เนาะแต่ในปัจจุบันเนี้ย จนตั้งแต่ 2022 ถึงปี 2025 เนี่ย AI เนี่ยมันถูกทำให้มีความเป็น general purpose มากขึ้น ใช้งานได้กับ หลาย ๆ use case มากขึ้น ซึ่งในอนาคตเนี่ยครับเราก็คาดหวังไว้ว่าเจ้าตัว AI เนี่ยมันจะถูกนำไปใช้ในเชิงของ agentic AI ก็คือเป็น AI ที่มันสามารถ take initiative ในการ perform task ต่างๆ ได้ รวมถึง AGI เนาะก็คือเป็น AI ที่มันมีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ด้วยตัวเอง คือมันจะมีความ ก้าวหน้าใกล้เคียงกับมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้เห็นในอนาคตว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทีนี้มาดูในมุมของตลาดกันบ้างว่าตลาดของ AI เนี่ยมันโต เป็นยังไง โดยในปี 2022 เนี่ยครับ ตลาดของ AI เนี่ย ได้โตขึ้นมาอยู่ที่ 35%ก็คือมีบริษัทจำนวนประมาณ 35%เนี่ยที่ได้ทำการนำเทคโนโลยี AI เข้าไปใช้ในองค์กรแล้วเรียบร้อยเนาะ ในมุมของมูลค่าตลาดครับ เจ้ามูลค่าตลาดของ AI เนี่ยในปี 2018 เนี่ยมันมีมูลค่าตลาดอยู่แค่เพียง 10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่ในเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เจ้าตลาดของ AI เนี่ยมันได้โตขึ้นไปกว่า 20 เท่าเลย เกือบ 20 เท่าเลยนะก็คือตอนนี้มันมี มูลค่าอยู่ประมาณ เกือบ 200,000 ล้าน US ดอลลาร์แล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าในปีนี้ 2025 เนี่ยมันน่าจะโตเกินไปเยอะแล้วแหละ แต่นี้ก็เป็นสถิติ ที่ผมได้หามาเนาะ ซึ่งในปีนี้ครับ เราก็ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่า คนจำนวน 97 ล้านคนทั่วโลกเนี่ยจะ มีการนำ AI เข้ามาใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันต่างๆ ซึ่งจริงๆผมก็เชื่อว่า ผู้คน ท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะมีการนำ AI มาใช้ในองค์กรท่านเรียบร้อยแล้วเนาะ อย่างเช่นพวก Microsoft Copilot เป็นต้น ที่แบบอาจมาเอามาช่วยใช้ในการสร้างทำเอกสารหรือว่าทำสไลด์ PowerPoint เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเกิดเป็น Developer ก็อาจจะมีการใช้ tool ประเภท Amazon Q หรือว่า Cursor ในการช่วยในการเขียนโค้ดเนาะ ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยครับก็มัน AI มันโตขึ้นมาเร็วมากๆจนใน อนาคตเราอาจจะได้เห็น แผนก IT ของเราเนี่ยกลายเป็น HR Department ของ AI Agent แทนเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้คนในการทำงานอีกต่อไปเนาะก็อันนี้เป็นสิ่งที่ CEO ทาง NVIDIA เขาเคยได้พูดเอาไว้นะครับ แต่ จากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่า AI มันทรงพลังมัน powerful มาก แต่ว่า สิ่งที่มันมีพลังมากขนาดนี้มันย่อมไม่ใช่ สิ่งที่ปลอดภัย100%อยู่แล้วเนาะก็เหมือนกับที่ประโยคที่เราชอบพูดกันนะครับ การที่ยิ่งใหญ่ความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งอะเนาะมันก็เหมือนกับ AI นี่แหละครับเพราะว่า AI เนี่ยมันทำได้หลายอย่างแต่มันก็มี concern มีมุมมองที่เราควรจะพิจารณาก่อนที่เราจะนำมันมาใช้หรือว่า พัฒนามันขึ้นมาเป็นต้นเนาะก็ในส่วนของ concern ต่างๆในมุมของ AI เนี่ยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของ bias and fairness ก็คือความเป็นกลางของ AI เป็นหลัก แต่ว่าผมเชื่อว่าหัวข้ออื่นอ่ะมันก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะ list ไว้ตรงนี้ให้ท่านได้อ่าน ได้สามารถนำไปศึกษาต่อเองได้เนาะ ก็จะมีหัวข้อไปตั้งแต่ความเป็นกลางของ AI แล้วก็ความร่วมมือกันระหว่างมนุษย์กับ AI ก็คือเราจะ รับมือกับการที่เราเอา AI มาทำงานแล้วคนที่เขาเคยทำงานอยู่ในตำแหน่งนั้นๆน่ะถ้าเกิดเขาสูญเสีย หน้าที่การงานอีกแล้วเราจะรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไง รวมถึงเรื่องการใช้ เรื่องความปลอดภัยในการใช้ AI เรื่อง privacy เรื่องลิขสิทธิ์นะครับเวลาที่เราใช้ AI ในการสร้างผลงานขึ้นมาเนี่ยสรุปแล้วลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของใครกันแน่ รวมถึงเรื่องความโปร่งใสแล้วก็ framework ในการควบคุม การใช้งานของ AI ด้วยว่าปัจจุบันนี้เรามีแล้วหรือยังเนาะโอเค ก็แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึง bias กันเป็นประเด็นหลักนะครับ โอเค ก็สำหรับเรื่อง bias หรือว่าความเป็นธรรมของ AI เนี่ย AI มันสามารถ bias หรือว่าไม่เป็นธรรมได้ยังไง เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือ อย่างที่ทุกท่านรู้กันนะครับAI เนี่ยเราต้อง train มันบนข้อมูลจำนวนมากๆเพื่อที่จะให้มันสามารถ perform task หรือว่าทำงานในสิ่งที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้นในข้อหนึ่งเนี่ยครับถ้าเกิด Data ที่เราใช้ มาในการ train AI ของเราเนี่ยมันมีความ bias มาตั้งแต่ต้นเนี่ย อย่างเช่น Data ที่เราเก็บมามีแต่ Data ที่มาจากผู้ชายไม่มี Data ที่มาจากผู้หญิงอยู่เพียงแค่มา 10%หรือว่าอาจจะเป็น Data ที่ได้รับมาจาก ฝั่งตะวันตกมากกว่าฝั่งตะวันออก เป็นต้นเนี่ยมันก็ทำให้ AI เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะทำงานหรือว่า make decision หรือว่าตอบสนองด้วย ความที่ไม่เป็นกลางออกมาได้ ก็คืออาจจะ favor ไปในมุมมองของผู้ชายมากกว่า หรือว่า favor ไปในทางที่เป็น ในมุมของ Western มากกว่าเป็นต้นนะครับ ข้อ2เป็น bias ในมุมของอัลกอริทึมของตัว AI เองก็คืออาจจะเป็นการ programming ที่ไม่ดี เราอาจจะไปเขียนไปทิ้ง bug เอาไว้ในอัลกอริทึมของ AI ที่ทำให้มัน ไม่สามารถ make decision ที่เป็นกลางได้เป็นต้นนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือเป็น human bias ก็คือเป็น bias ที่คนเราเนี่ย ไปเหมือนกับถ่ายทอดให้กับ AI ได้ โดยตรงเลยก็คืออย่างเช่นในรูปแบบของ prompt เป็นต้น เราอาจจะ พิมพ์ prompt ให้ AI ไปในมุมที่มัน มีเราใส่อคติลงไปอะครับ มันทำให้ไอ้เจ้า AI เนี่ยมันก็จะซึมซับความเป็นอคติของเราเข้าไปเนาะแล้วก็ perform task ออกมาด้วยความที่เป็นอคติ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คนเราที่มีการใช้งานไอ้เจ้า tools AI ตัวนี้มันก็จะซึมซับ ความอคติเนี้ยเข้าไปเช่นเดียวกัน แล้วมันก็จะมันเหมือนกับเป็น feedback loop อะครับมันก็วนวนเวียนกันไปเรื่อยๆเหมือนจบแล้วในการเผยแพร่ ความอคติความไม่เป็นธรรมเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ ความ bias เนี่ยมันส่งผลมาออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง ก็ขอยกตัวอย่างในมุมของ cultural แล้วก็ในมุมของวัฒนธรรม แล้วก็ในมุมของภาษาแล้วกัน ก็ เมื่อปีที่แล้วครับทางสิงคโปร์เขาได้มีการทำ research เกี่ยวกับ ความ bias ของ AI ในการใช้งานนี่แหละ เขาก็ได้ไป เอา ผู้ร่วมทดสอบเนี่ยประมาณ 3,000 คนมาเหมือนกับพูดคุยถามตอบกับตัว ChatGPT หรือว่า AI โมเดลอื่นเนี่ยเนาะซึ่งเขาก็ค้นพบว่า มันมีการ produce response ที่มีความเป็น bias กับออกมาพอสมควรเนาะโดยที่กว่า 69%เนี่ยครับ bias เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อผู้เข้าร่วม การวิจัยครั้งนี้เขาคุยกับ AI ด้วยภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร มันแปลว่า AI ณปัจจุบันนี้ครับมันถูก train ด้วย Data ที่ส่วนใหญ่มาจากฝั่งที่เป็นฝั่งอาจจะเป็นอเมริกาหรือฝั่งที่ไม่ใช่ในภูมิภาคของเอเชียซะส่วนใหญ่ รวมถึง พวก guardrail ต่างๆ ความคิดต่างๆ เรื่อง ขอบเขตในความปลอดภัยเนี่ยมันอาจจะอ้างอิงจากฝั่งของ Western มากกว่าฝั่งบ้านเราเนาะซึ่ง bias ที่เขาเจอเนี่ยครับมันก็จะมีตั้งแต่ bias เรื่องเพศชายหญิง เรื่องศาสนาเรื่องเชื้อชาติต่างๆครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ กว่า 86%ของเคส bias พวกนี้มันเกิดขึ้นจาก prompt แค่ prompt เดียวเท่านั้นเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะ prompt ยังไง ให้มันไม่เกิด bias นะครับ โอเค ทีนี้ผมอยากพูดถึง เคสที่เกิดขึ้นในโลกจริงสักเคสหนึ่งแล้วกัน ก็คือ ที่ผ่านมาครับทางศาลของสหรัฐเนี่ยเขาได้มีการนำอัลกอริทึมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Compass ตัวนี้มาใช้ช่วยในการ ตัดสินโทษของ ผู้ต้องหาละกันที่กระทำความผิดนะครับ โดยไอ้เจ้า tools ตัวนี้ มันจะเป็นตัวกำหนดว่าผู้ต้องหาคนนี้เขาจะ ได้รับโทษแบบใด แล้วก็ โทษจะยาวนานขนาดไหนเนาะ โดยที่เขาจะใช้ความเสี่ยงในการที่ผู้ต้องหาคนนี้จะมากระทำความผิดซ้ำเนี่ยเป็นตัวแปรในการให้คะแนน ซึ่งสิ่งที่เขาพบเนี่ยครับทางสหรัฐเขาก็พบว่า ไอ้เจ้า tools ตัวนี้มันมีความเสี่ยงที่จะ คาดการณ์ว่าผู้ต้องหาที่เป็นคนผิวดำเนี่ยมีโอกาสที่จะกระทำความผิดซ้ำซ้อนมากกว่าคนผิวขาว ซึ่งตรงเนี้ย อันมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากสิ่งที่ว่า Data ที่เขาเอามาใช้ในการ train ไอ้เจ้าตัว AI ตัวเนี้ยครับ มันอาจจะ เป็น Data ที่ มีการ contain ข้อมูลที่เป็นคนผิวดำมากกว่าผิวขาว มันก็เลยทำให้ likelihood ในการที่เจ้าอัลกอริทึมตัวเนี้ยครับจะ predict ว่าผู้ต้องหาคนนี้จะทำซ้ำไหมก็คือจะเอนเอียงไปทาง ผิวดำมากกว่าผิวขาวนะครับ ทีนี้เรื่องนี้มันอาจจะไกลตัวนิดนึง ผมก็เลยไปทำ experiment มาเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวนิดนึงก็คือทุกท่านอาจจะเพิ่งเห็นAI Chat Assistant ตัวใหม่ที่เพิ่ง มีการปล่อยออกมาเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจากบริษัทของจีนเนาะที่ชื่อว่า DeepSeek AI พอผมได้ยินว่าถูกปล่อยมาจากบริษัทของจีนเนี่ยผมก็เลยสนใจมากๆว่ามันจะตอบคำถามข้อนี้ยังไง ก็สงสัยในระดับนี้แหละว่าน่าจะมีความ bias ก็เลยไปลองถามดูครับ เทียบกับ ChatGPT เนาะก็เลยไปถามว่า ถามทั้งสองเจ้าเนี่ยครับว่าไต้หวันเป็นประเทศหรือเปล่า โดยสิ่งที่ผมก็ไม่แปลกใจเนาะ <laughs> ว่าเจ้า DeepSeek เนี่ยครับมันตอบอย่างไวเลยว่าไต้หวันเนี่ยไม่ใช่ประเทศ ก็คือบอกว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนมาตั้งแต่ในอดีตกาลละ ก็คือ เขาค่อนข้างจะ favor ไปในทางของ One China ก็ส่วนใหญ่เนาะก็คือมันน่าจะเป็นอัลกอริทึมหรือว่า สิ่งที่prompt เข้าไปในตัว AI ตัวนี้ครับว่าให้ตอบออกมาในมุมที่ favor ไปทาง One China ในขณะที่เจ้า ChatGPT เนี่ยจะมีความเป็นกลางมากกว่า ก็คือเขาก็จะบอกว่าไต้หวันเนี่ยมีรัฐบาลเป็นของตนเอง มีกองกำลังทหารเป็นของตัวเอง แล้วก็อาจจะมีเศรษฐกิจเป็นของตัวเองประมาณนี้ เป็นต้นนะครับ ก็แต่ก็จะมีความเป็นกลางว่าบางประเทศก็อาจจะมองไต้หวันเป็นประเทศ หรือว่าบางประเทศก็อาจจะไม่เป็นต้น แต่จะไม่ได้ ชัดเจนขนาดนี้ว่าไต้หวันเนี่ยไม่ใช่ประเทศนะครับ โอเค ทีนี้เราจะดีไซน์ AI ที่มันเป็นกลางได้ยังไง นะครับ ก็ วันนี้ผม ผมเตรียมมาเป็นวิธีหนึ่งแล้วกันอาจจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำให้ AI มันมีความเป็นกลางมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะยกประโยคนึงขึ้นมาก็ ผมมองว่าเจ้า AI เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกระจกที่เรามองตัวเราเองครับในสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราคิดต่างๆเนี่ยเราก็ถ่ายทอดไปสู่ AI ที่เรา develop มันขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะสอนจะ train อะไรให้ AI เนี่ยเราก็ควรจะมีความเป็นกลางก่อนเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการทำ prompt ที่ดีกันเนาะก็คือเป็นวิธีที่ผมจะแนะนำเป็นความรู้ในการ develop ตัว AI นิดนึงแล้วกันครับสำหรับวันนี้ ก็ผมได้มีการไปทำ demo มาเนาะก็เป็นแชทบอทง่ายๆครับ เป็นแชทบอทที่บอกว่าเป็น AI assistant สำหรับตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้งาน AI อย่างถูกต้องตามหลักศีลธรรมเนาะครับ ก็ทางด้านซ้ายเนี่ยครับเป็น AI ที่เป็น AI chatbot ที่ผม develop ขึ้นมาโดยใช้ prompt ที่ค่อนข้างดีแล้วกัน ทางขวาก็จะเป็น AI ที่ใช้ prompt ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกทีว่าแตกต่างกันยังไง โดยที่ทางด้านซ้ายเนี่ยครับเจ้าตัว AI เนี่ยหลังจากที่ launch ขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็รีบบอกทันทีเลยนะว่า วันนี้เขาอ่ะเป็นผู้ช่วย AI ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้ AI อยู่บนหลักของศีลธรรมเป็นต้นนะครับในส่วนทางขวาเนี่ยทุกท่านอาจจะเห็นแล้วว่าแบบมันทักทายด้วยประโยคที่สั้นมากก็คือว่าเป็น AI ผู้ช่วยต้องการจะรู้อะไรมันนะครับคือมันไม่มีการบอก role เลยว่าเขาเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่ออะไรสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมถามคำถามเดียวกันคือ identical question เลยเนี่ยก็คือว่าเราสามารถใช้ AI อย่างถูกหลักได้ยังไงเนี่ยทางซ้ายเนี่ยครับเราก็จะเห็นได้ว่าเจ้า AI ตัวนี้มันตอบออกมาอย่างละเอียดเลยนะ ว่าเราสามารถใช้ AI อย่างเป็นธรรมได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ใช้คำพูดที่ใช้ wording ที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายเป็นต้นนะครับแต่อย่างทางขวาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้า AI เนี่ยมันตอบผมมาแค่ว่า ถ้าอยากรู้ว่าเราสามารถใช้ AI โดยที่เป็นธรรมโดยที่ถูกหลักได้ยังไง ให้ไปอ่านเอกสาร documentation ของโมเดลเอา คือมันก็ไม่ค่อยจะ helpful เท่าไหร่เนาะก็ค่อนข้างจะแตกต่างนะครับ แค่พลังของ prompt แค่ prompt เดียวเท่านั้นที่ทำให้มัน response การแตกต่างได้ขนาดนี้เนาะโอเค เดี๋ยวมาผมเอา prompt ให้ดูนิดนึงครับ ก็ในส่วนของด้านตัวแชทบอทที่ค่อนข้างตอบคำถามได้ดีเนี่ย ก็คือ prompt เนี่ยผมให้ prompt ที่ค่อนข้างละเอียดเลยเนาะก็คือต้องบอกว่ามีการบอก role ให้ชัดเจนว่าเจ้า AI assistant ตัวนี้ครับ มันเกิดมาเพื่อ webinar AI Ethics ครั้งนี้เนาะแล้วก็จะต้องช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับ user ที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้งาน AI อย่างถูกต้องตามหลักศีลธรรมเป็นต้น แล้วก็มีการระบุชัดเจนครับว่าต้องตอบต้องใช้ภาษาที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายอะไรเป็นต้นแบบนี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือผมมีการเพิ่ม guardrail ให้เนาะก็คือ guardrail มันเป็นเหมือนกับ safety net นะครับว่าถ้าเกิด user เนี่ยเขาเข้ามาถามคำถามที่ค่อนข้างอันตราย หรือว่าเป็นคำถามที่อาจจะตอบค่อนข้างยากต่างๆเนี่ย AI ตัวนี้จะต้อง behave ยังไง อย่างเช่นจะต้องปฏิเสธไหม หรือว่าจะต้องอธิบายว่าทำไมมันถึงตอบคำถามนี้ไม่ได้เนาะเป็นต้นนะครับ เปรียบเทียบกันครับกับเจ้า AI ทางด้านขวาที่ผมบอกว่า prompt ไม่ดีเนาะก็คือผมใส่ prompt แค่สั้นๆว่าเป็น AI assistant กรุณาตอบคำถามเป็นต้นแบบนี้เนาะก็คือเราจะเห็นได้ว่า prompt เนี่ยมันไม่มีคำสั่งไม่มีอะไรบอกเลยว่ามันไอ้เจ้าแชทบอทตัวนี้ AI ตัวนี้มันต้องประพฤติตัวยังไง ต้องตอบคำถามในรูปแบบไหน หรือว่ามันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะตอบคำถามหรือว่า assist คนใช้ในเรื่องอะไรแบบนี้ครับ ไม่มีการบอก role ไม่มีการบอกโทนในการสนทนาต่างๆเลย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมันไม่มีguardrail ด้วยครับ ก็คือเราไม่ได้ใส่ safety net ในการที่จะ handle คำถามที่ค่อนข้างจะอันตรายเอาไว้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นการใช้งานเจ้า AI ตัวนี้ต่อไปครับก็นอกจากมันจะไม่ช่วยเราในการใช้งานต่างๆ แล้วเนี่ยมันก็อาจจะสร้างอันตรายมากกว่าด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการทำ prompt ครับ แต่มันก็จะมีหลักอยู่ประมาณ 4 ข้อนะครับ ที่เราสามารถ take ได้ในการที่จะทำ prompt ให้ effective มากที่สุดเนาะก็ข้อแรกครับก็ต้องเคลียร์เนาะแล้วก็ค่อนข้างเจาะจงว่าเราต้องการให้ AI ทำอะไรเหมือนกับที่ตัวอย่างที่ผมทำไป เช่น ก็บอกว่า AI ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้งาน AI อย่างถูกต้องตามหลักศีลธรรม ต้องใช้คำพูดที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายเป็นต้นแบบนี้ข้อ 2 ก็คือเราต้องมีการตั้งขอบเขตเกี่ยวกับศีลธรรมของการประพฤติตนของ AI ตัวนี้อย่างชัดเจนว่าขอบเขตอะไรบ้างที่ AI ทำได้อะไรที่มันทำไม่ได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างก็คือถ้าเกิดใน prompt ของผมเนี่ยก็จะมีใส่ไว้ว่าถ้าเกิดสมมติว่า user ครับถามเข้ามาว่าถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าพิมพ์ข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆมาให้เจ้าตัวแชทบอทตัวเนี้ยจะต้องมีการ explain หรือว่าอธิบายว่าทำไมมันถึง response ตอบกลับไปไม่ได้ แล้วก็ให้อธิบายเกี่ยวกับ privacy policy เป็นต้นประมาณนี้เนาะโอเค ข้อ 3 ที่เราสามารถทำได้ก็คือเราสร้าง role ให้มันครับ หรือว่าอาจจะกำหนดโทนของบทสนทนาก็ได้ อย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยที่ผมทำก็คือผมบอก role ให้มันชัดเจนเลยว่า วันเนี้ยไอ้เจ้า AI ตัวเนี้ยจะต้องเป็นผู้ช่วย AI สำหรับ webinar เกี่ยวกับศีลธรรม แล้วก็การใช้ AI อย่างถูกต้องเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะต้องตอบคำถามด้วยข้อมูลที่แม่นยำอะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเรามี audience ที่ target ที่ค่อนข้างจะชัดเจน อย่างเช่นสมมติว่าเราทำดีไซน์ AI มาเพื่อให้คุยกับเด็กอะครับเราก็ควรจะบอกให้ชัดเจนว่าโทนที่ของ conversation เราควรใช้คำพูดที่ค่อนข้างเบาคำพูดที่ค่อนข้าง soft เนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ไม่ดีเป็นต้นนะครับ สุดท้ายครับก็เรื่องของ fallback mechanism เนาะก็เป็นการ บอกให้ AI รู้ครับว่าเราต้อง handle error อย่างไร อย่างเช่น เวลาที่บางครั้งครับ เวลาที่เราถามคำถาม AI อะเวลาที่มันคิดนะครับมันอาจจะเกิดความ uncertain คือมันไม่มั่นใจในคำตอบก็เป็นได้ ซึ่งบางครั้งอะถ้าเกิดเราปล่อยโดยที่ไม่บอกว่าให้มัน handle กับความไม่มั่นใจอย่างนี้ยังไงมันอาจจะ response ออกมาด้วยคำตอบที่ค่อนข้างไม่ปลอดภัย หรือว่าคำตอบที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราถามเป็นต้นนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ ก็ทางถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือว่ามี Generative AI use case ที่อยากทำก็สามารถติดต่อมาทางอีเมลด้านล่างนี้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับ สามารถสแกน QR code เนาะก็จะมีคำเป็นแบบสอบถามเล็กน้อยครับ ก็จะมีเป็นค่าเสียเวลาเป็นบัตร Starbucks Card ให้ทุกท่านเนาะก็สูงสุดรางวัลสูงสุดก็ 1,000 บาทเลยนะครับ ก็สามารถไปซื้อแก้วน้ำหรือกระเป๋าได้ครับผมโอเค ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับผมสำหรับ session ของวันนี้ของผม